ครับสวัสดีครับมาพบกับ <coughs> ป๋านายนะครับ วันนี้มีตัวสามเพชร ปืนวันเป็นปีนะครับ บอกว่าเปลี่ยนได้หมดยกอีเมลนะครับ ตัวนี้ ปืนวันเป็นปีหน้ากาก ไอ ซี หก เดือน ร้อยสามสองอีกอย่างละหกเดือน ไอเทมพร้อมรบ เปลี่ยนได้หมดยกอีเมลนะครับผมมาดูรายละเอียดตัวละครครับ สวยๆ คิวหมื่นหก คิวเอสหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ headshot สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ใครอยากได้ยศ ยศไม่เยอะนะครับผมมันจะมีนะ มันมีคนชอบไหมคนที่แบบยศยศไม่เยอะแต่คนชอบของเยอะๆนะมาดูรายละเอียดตัวละครกับราคา สองพันห้าร้อย ครับ คุ้มๆ มาดูปืนกัน พอยแสนหก ฉายานะครับผม ฉายานี่ที่สำคัญเลยนะครับผม ระเบิดเกือบช่องสุดท้าย ลั่นมีอ่า ลั่นมีความเร็ว ตอนนี้มีลั่นสองนะครับผม ลั่นสอง อ่า อันนี้ฉายาวิ่งเกือบครบ อันนี้คุมปืนครับผม คุมปืนไม่สำคัญครับ เขาใส่ลั่นกันครับเนี่ย ไปทำลั่น นิดหน่อยครับ มีระเบิดนี่แล้วช่องอันที่พี่ใช้ประจำเนี่ย ที่สำคัญเลยพี่ใช้แค่สองช่องนี้ครับผม แค่นี้ครับลาคุมมีถึงคุมสองนะครับผม มาดูปืนครับ สามสี่สามหนึ่งสามสิบห้าอาร์คชัยนิสอาร์คเดโมนิกร้อยยี่สิบแปดวันนะครับผม อาร์คจิ๋มนะครับ อาร์คจิ๋มยิงแล้วจิ๋มขึ้นหน้าเลย หนึ่ง เอ็ม พี เจ็ด นะครับผม สามหนึ่งหนึ่งสามสามแปด คิดมิดไนท์บูครับผม ร้อยเก้าสิบห้าวันมาพร้อมกับหน้ากาก พี บี ไอ เอ้ยหน้ากาก พี บี ไอ ซี สองพันสิบสาม ครับผม ร้อยแปดสิบวัน โอ เอ ถาวร สิบสี่วัน หนึ่งสองหนึ่งสามสองแปด สิบวัน สิบห้าวัน หนึ่งวัน หนึ่งคิดเดโมนิก เก้าสิบเก้าวันนะครับผม คิดจิ๋มนะครับ เก้าสิบเก้าวัน หนึ่งสองหนึ่ง เอ็ก เอ็ม สองร้อย ครับ เจ ที เอ็ม สองร้อย พี บี เอ ซี สองพันสิบสี่ สามสิบวัน สองวัน หนึ่งเจ็ดหนึ่ง ยี่สิบเก้าวัน ยี่สิบแปด สิบเอ็ด สามสิบห้า สามสิบหก ซัมบี้สเลเยอร์ นี่ครับ ซองก็เยอะครับ สิบเจ็ด สามห้า สามหก เก้าวัน สี่สิบแปดวัน สเปซ พี บี เอ็น ซี สองพันสิบห้า ครับ สิบแปด วัน สิบแปด สิบเจ็ด สิบเอ็ด หนึ่ง สามสิบ ห้าสิบเก้า สี่สิบ ร้อยเก้าสิบสี่ โม่พกบอมครบนะครับ เจ็ด ปืนของเยอะมากครับผม ร้อยเก้าสิบเก้า วัน เคเอ็กมาดาบโบราณ สิบ วัน ดีไฟ เจ็ด วัน ระเบิดลูกอม ร้อยเก้าสิบเก้า วัน ตัวละครครับผม ร้อยสามสอง ฝั่งละหกเดือนครับ ร้อยแปดสิบ วันนะครับผม ครึ่งปีนะครับ ครึ่งปี หนึ่ง สาม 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 เปลี่ยนได้หมดยกเมลนะครับ ตัวนี้ สอง หน้ากากโจ๊กเกอร์บวกสี่เหลือ สามสิบ วัน สาม วัน สาม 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 นี่ครับ หน้ากาก พี บี เอ ที สองพันสิบสาม ครับ ตัวถึกยิงแรง หน้ากากที่ตัวแข่งใช้แข่งกันนะครับผม หน้ากากที่ใครก็ตามหาครับผม ร้อยแปดสิบวัน หก เดือนนะครับผม หนึ่ง หนึ่ง สิบห้า วันหน้ากาก Emperor เพิ่ม damage กับ defense หน้ากาก Midnight Blue สอง เก้า วัน damage penetrate ครับผม หนึ่ง เจ็ด ดูไอเทมครับ ยี่สิบห้า วัน เก็บอาวุธศัตรู เจ็ดสิบเอ็ด วัน สับปืนไว หกสิบเจ็ด วัน สามสิบแปด วัน เลือดสิบ ร้อยเก้าสิบเจ็ด วัน หัวกระสุน สามสิบห้า วัน ร้อยเก้าสิบห้า วัน เกาะสิบครับผม เกิดเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ วัน หนึ่งวัน หนึ่งชิ้น หนึ่งวัน หนึ่งชิ้น หนึ่งวัน สองชิ้น เกาะสิบ สามวัน หนึ่งชิ้น หนึ่งวัน หนึ่งชิ้น หนึ่งวัน เจ็ดชิ้น หัวกระสุนครับ สามวัน หนึ่งชิ้น เจ็ดวัน สี่ชิ้น หัวกระสุนเหลือเป็นเดือนครับ หนึ่งวัน สองชิ้น สามวัน สามชิ้น สามสิบวัน หนึ่งชิ้น หนึ่งวัน สามชิ้น เจ็ดวัน สองชิ้น สามวัน หนึ่งชิ้น หนึ่งวัน หนึ่งชิ้น สถิติการลบ นี่ครับผม สองพันห้าร้อย โอนหรือ wallet สามพัน ทู นะครับผม สองพันห้าร้อย โอนหรือ wallet สามพัน ทู ช้าหมดนะครับ ของเป็นปีๆหน้ากาก ic ครึ่งปี ร้อยสามสิบสอง ครึ่งปี โหดๆ ช้าหมดจริงๆ